โรงเรียนชื่นชมพิทยาคาร ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการจัดการศึกษา ของโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม ครั้งที่ หนึ่ง ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนชื่นชมพิทยาคาร โดยการบริหารงานของนายภูบดล ภูสิม ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายชดิน แฝงยง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะครูบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน มีการขับเคลื่อนนโยบายการจัดการศึกษาตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม ที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในประเด็นต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา โรงเรียนชื่นชมพิทยาคาร บูรณาการการจัดการศึกษาโดยแบ่งออกเป็น สี่ กิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อชาติบ้านเมือง โรงเรียนจัดให้มีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสา จิตสาธารณะ เช่น การร่วมบริจาคโลหิต การมีส่วนร่วมพัฒนาชุมชน การอบรมและสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อวินัยจราจร และการอบรมลูกเสือกกต เป็นต้น สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โรงเรียนให้ความสำคัญกับการปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้อง และสร้างคุณธรรม จริยธรรมให้กับผู้เรียนทุกระดับชั้น ผ่านกิจกรรมทั้งในห้องเรียน และกิจกรรมภายนอกชั้นเรียน เช่น กิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมของหายแล้วได้คืน กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกวันศุกร์สิ้นเดือน กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สาม ส่งเสริมการมีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนชื่นชมพิทยาคาร จัดการเรียนการสอนที่เน้น Active Learning ผ่านกิจกรรมวิชาการ และกิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ โดยในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกิจกรรมชุมนุม ยี่สิบแปด กิจกรรม กิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ สิบสี่ กิจกรรม และกิจกรรมตามความสนใจทักษะอาชีพ สิบ กิจกรรม โดยเน้นกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะอาชีพ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง และสามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ โดยโรงเรียนชื่นชมพิทยาคาร มีรายงานผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เกี่ยวกับการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพและการมีงานทำ คือ นวัตกรรมการเรียนรู้สู่อาชีพ ซี ซี พี เค Model เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้และทักษะที่ตนเองสนใจไปประกอบอาชีพในระหว่างเรียน หรือหลังจากจบการศึกษาไปแล้วได้ สี่ การเป็นพลเมืองที่ดี โรงเรียนจัดกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนเกิดความรับผิดชอบต่อสังคม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม เช่น กิจกรรมโฮมรูมในช่วงเช้า และกิจกรรมทำความสะอาดเขตรับผิดชอบก่อนขึ้นเรียนคาบแรก กิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธงทุกเช้า การร่วมกิจกรรมของชุมชน เช่น งานบุญบั้งไฟ งานเทศกาลกะหล่ำปลีเงินล้าน ซึ่งเป็นงานเทศกาลประจำอำเภอชื่นชม การอบรมทักษะจราจรสร้างจิตสาธารณะ สอง การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองและประชาธิปไตย โรงเรียนจัดทำหลักสูตรสถานศึกษานำสู่แผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น หน้าที่พลเมือง และระบบประชาธิปไตยที่ยั่งยืน นักเรียนมีองค์ความรู้ ได้ถ่ายทอดความรู้สู่สาธารณชน จะเห็นได้จากการส่งนักเรียนเข้าร่วมประกวดแข่งขันในระดับต่างๆ กิจกรรมการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้น สาม การปรับกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โรงเรียนได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัยและหลากหลาย ในแนวทางการปฏิบัติ ส่งเสริมให้นักเรียนและครูใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ การสืบค้นข้อมูล การสื่อสาร และการสร้างองค์ความรู้ใหม่ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ นักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ และเรียนรู้อย่างมีความสุขและโรงเรียนได้ดำเนินการสนองนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ โดยบริหารจัดการให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะการเรียนรู้ และทักษะที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างครบถ้วน โดยการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริง รวมทั้งการส่งเสริมเพื่อตอบสนองนโยบายการขับเคลื่อนปีซ่าในการประเมินคุณภาพระบบการศึกษาให้ผู้เรียนมีศักยภาพและความสามารถ ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning คุณครูลลิตาราชวงศ์ ครูโรงเรียนชื่นชมพิทยาคาร ได้รับรางวัลผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Best Practice Active Learning ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สี่ การส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ โรงเรียนได้สนับสนุนส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ในโรงเรียน มีการคัดกรองนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ในทักษะการอ่าน การเขียน เพื่อนำมาพัฒนานักเรียนให้สามารถค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ในสาระการเรียนรู้ต่างๆได้ และในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนได้สนองนโยบายการดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการ PISA Style Online Testing ด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการประเมินระดับนานาชาติ อีกทั้งโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาภาษาไทย โครงการสัปดาห์วันสุนทรภู่ และวันภาษาไทยแห่งชาติ กิจกรรมการแข่งขันความเป็นเลิศทางภาษาไทย เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านของผู้เรียน รวมถึงกิจกรรมต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท คิดเลขเร็ว การตอบปัญหาทางคณิตศาสตร์ เพื่อส่งเสริมความสามารถด้านคณิตศาสตร์ และการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ โครงการสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ เพื่อส่งเสริมความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้ โรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุน ให้สอดแทรกบูรณาการแนวข้อสอบปีซ่าในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่นอกเหนือจากกลุ่มสาระการเรียนรู้หลักที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน และโรงเรียนมีการรายงานผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย นวัตกรรม พิซซ่า Gamification เกมเมอร์สายเรียน อ่านคำนวณวิทย์ ด้วย Quizizz ตามแนวพิซซ่า เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะในรายวิชาภาษาไทย และคุณครูสิริฉัตรแก้วงาม ได้รับคัดเลือกครูที่มีผลงานดีเด่น พิซซ่า Gamification Teacher Awards ระดับดีเด่น เป็นตัวแทนไปต่อระดับสพฐต่อไป ห้า การส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หนึ่ง กิจกรรมแนะแนว ได้พัฒนาผู้เรียนให้รู้จักตนเอง รู้รักสิ่งแวดล้อม สามารถคิดตัดสินใจ คิดแก้ปัญหา รู้จักกำหนดเป้าหมาย วางแผนชีวิต สามารถปรับตนได้อย่างเหมาะสมได้ จัดกิจกรรมสานฝันสู่รั้วมหาวิทยาลัย กิจกรรมรักสถาบัน กิจกรรมนักเรียนที่ปรึกษา เพื่อให้นักเรียนพัฒนาตามวัย และวุฒิภาวะที่เหมาะสม สามารถปรับตัวอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สอง กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี นักศึกษาวิชาทหาร และกิจกรรมชุมนุม โรงเรียนได้มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีระเบียบวินัย ความเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี การทำงานร่วมกัน การรู้จักแก้ปัญหา การช่วยเหลือแบ่งปัน โดยจะให้สอดคล้องกับความสามารถ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามศักยภาพ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่หลักสูตรกำหนด และ สาม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ชุมชน และท้องถิ่น เช่น การนำนักเรียนออกช่วยงานชุมชน ทั้งงานมงคลและงานอวมงคล หก การจัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โรงเรียนรับผู้เรียนเข้ารับการศึกษาโดยไม่แบ่งแยกความบกพร่องของเด็ก โดยใช้การบริหารจัดการและวิธีการจัดการศึกษาให้เด็กเกิดการเรียนรู้ และพัฒนาการตามความต้องการจำเป็นอย่างเหมาะสม เป็นรายบุคคล โดยคำนึงถึงหลักการว่าเด็กแต่ละคนมีความแตกต่างกัน โรงเรียนจัดการศึกษาหลากหลายรูปแบบโดยการศึกษาแบบเรียนรวม มีบรรยากาศที่เป็นจริงตามสภาพสังคม ซึ่งทุกคนในโรงเรียนตระหนักเกี่ยวกับสิทธิความเสมอภาคด้านการศึกษา มีความแตกต่างกันตามศักยภาพในการเรียนรู้ ร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการเรียนรู้ ฝึกฝนทักษะความสามารถในการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเป็นสุข เจ็ด การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ โรงเรียนจัดการศึกษาภายใต้การบริหารจัดการสถานศึกษาตามวงจรควบคุมคุณภาพของเดมมิง ภายใต้แนวคิด ชื่นชม ส่งเสริมการเรียนรู้สู่อาชีพ ส่งเสริมนักเรียนในทักษะต่างๆ นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้รับประสบการณ์ที่แปลกใหม่ และความรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เช่น วงโปงลางเพชรชื่นชม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ วงโปงลางงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลรองชนะเลิศ วงดนตรีพื้นบ้านโปงลาง งานมหกรรมโปงลางแพรวา และงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเข้าร่วมการประกวดดนตรีพื้นเมือง ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในงานมหกรรมภูมิปัญญา นันทนาการท้องถิ่นอีสาน กรมพละศึกษา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง รางวัลบรรเลงซออีสานยอดเยี่ยม รางวัลบรรเลงโหวตยอดเยี่ยม รางวัลการแสดงวิถีชีวิตถิ่นอีสานยอดเยี่ยม และรางวัลความสามารถระดับเหรียญทอง แปด การเสริมสร้างความปลอดภัยของผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาและสถานศึกษา โรงเรียนได้ให้ความสำคัญและตระหนักถึงความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยได้จัดทำประกาศเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยและทรัพย์สินของโรงเรียน มีคำสั่งแต่งตั้งครูเวรประจำวัน คอยควบคุมกำกับติดตาม และดูแลนักเรียนทั้งหน้าประตูโรงเรียน อาคารเรียน ห้องน้ำ และโรงอาหาร ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และดำเนินการติดตั้งกล้องวงจรปิดในบริเวณต่างๆรอบโรงเรียน ซึ่งสามารถบันทึกภาพต่างๆ และตรวจสอบในระบบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โรงเรียนได้ประสานความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอชื่นชม จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลรักษาความปลอดภัยโดยรอบสถานศึกษา โดยกำหนดจุดตรวจเวลาอย่างชัดเจน และกำกับให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตามระเบียบว่าด้วยการเข้าออกโรงเรียนของนักเรียนอย่างเคร่งครัด โรงเรียนมีรายงานผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เกี่ยวกับสถานศึกษาปลอดภัยประเภทสถานศึกษาขนาดกลางระดับดีเยี่ยมอันดับสองโดยโรงเรียนมีการสร้างความตระหนักและให้ความรู้เรื่องการรักษาความปลอดภัยแก่นักเรียน มีการตั้งคณะกรรมการดูแลความปลอดภัยในโรงเรียน รวมถึงการอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนจากหน่วยงานภายนอก และภาคีเครือข่าย เก้า การเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนได้วางแผนเตรียมการรับนักเรียน และดำเนินการรับนักเรียนอย่างเท่าเทียม เป็นธรรม และทั่วถึง ส่งเสริมสนับสนุนประชาสัมพันธ์ รณรงค์การรับนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ โดยเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ประชาชน ได้รับข้อมูลข่าวสาร และการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอย่างรวดเร็ว ทันเหตุการณ์ จนผู้ปกครองให้ความเชื่อมั่น ส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่อ สิบ การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถและทักษะที่ทันสมัย โรงเรียนส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จัดอบรมพัฒนาวิชาชีพ การขอมีการเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้น จัดอบรมให้องค์ความรู้เทคนิควิธีการสอนที่หลากหลายและทันสมัย รวมทั้งการผลิตสื่อที่สอดคล้องกับเนื้อหาวิชา เพื่อให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพสูงสุด ส่งผลให้นักเรียนประสบความสำเร็จในทุกด้านเป็นเชิงประจักษ์ ด้านวิชาการ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองจำนวน สิบห้า รายการ จากการส่งแข่งขัน ห้าสิบสี่ รายการ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด และรางวัลเหรียญทองจำนวน ยี่สิบแปด เหรียญ เหรียญเงินจำนวน สิบ เหรียญ และเหรียญทองแดงจำนวน สี่ เหรียญ โรงเรียนชื่นชมพิทยาคาร มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เกี่ยวกับรางวัลสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ในด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning โดยใช้แนวทางที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสมที่สุดสำหรับการประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน โดยมุ่งเน้นให้เกิดความยุติธรรม ความถูกต้อง และการพัฒนาผู้เรียนอย่างแท้จริง สิบเอ็ด ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนชื่นชมพิทยาคาร มุ่งเน้นการลดภาระงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสอนของครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยปรับวิธีการประเมินวิทยาฐานะ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดขั้นตอน มุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน มีการจัดอบรมการใช้งานเทคโนโลยี เพื่อช่วยให้ครูสามารถใช้เครื่องมือดิจิทัลในการสอนและประเมินผลได้สะดวกยิ่งขึ้น ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม ผ่านการจัดโครงสร้างงานที่ชัดเจน และการมอบหมายหน้าที่อย่างเหมาะสม เพื่อแบ่งเบาภาระงานของแต่ละบุคคล สิบสอง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนให้ความสำคัญในการลดภาระของนักเรียนและผู้ปกครอง ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นแนวทางที่มุ่งเน้นการสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ ที่ลดภาระทั้งด้านการเงิน และปัจจัยความเครียดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนและครอบครัว ด้วยการดำเนินงานดังนี้ จัดการเรียนรู้ที่เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง สร้างการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง มีการแนะแนวการเรียน โคชชิ่ง และเป้าหมายชีวิต ปรับปรุงหลักสูตร และพัฒนากระบวนการเรียนรู้ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกระดับการศึกษา ให้มีทักษะที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต สิบสาม พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส ตรวจสอบได้ โรงเรียนชื่นชมพิทยาคาร ได้พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส ตรวจสอบได้ การบริหารจัดการสถานศึกษาตามวงจรควบคุมคุณภาพของเดมมิง พี ดี ซี เอ Cycle ภายใต้แนวคิด ชื่นชม เพื่อพัฒนาสู่การเป็นโรงเรียนชั้นนำ การเรียนรู้สู่อาชีพ บริหารงานด้วยการเอาใจใส่ บริหารงานด้วยการสอนงาน บริหารงานให้เกิดความสุข บริหารงานทั้งหน่วยงาน และจัดการองค์กรทั้งระบบด้วยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เป็นโรงเรียนที่นักเรียนและประชาชนในพื้นที่สามารถต่อยอดทักษะอาชีพ สร้างมูลค่าในการประกอบอาชีพ การจัดการศึกษาของโรงเรียนชื่นชมพิทยาคาร โดยใช้หลักการบริหารโรงเรียนตามจุดเน้นนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และการขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้ดำเนินการตามประเด็นต่างๆ อย่างมุ่งมั่น เป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์เชิงประจักษ์ โดยได้รับความร่วมมือจากนักเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน และหน่วยงานต้นสังกัดเป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ